ราศีใดที่ช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อย่างเช่น การเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความรักใหม่ๆ หรือบางคนก็มีการลงทุน หรือมีการตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ๆนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะ ราศีที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ก็คือราศีเมถุน ถ้าหากว่าท่านใดที่เคยมีความรักมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีการเลิกลา แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบกับความรักใหม่ๆ การได้ใช้ชีวิตใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่จากที่เราเคยมีคู่ชีวิตเราอาจจะกลายเป็นไม่มีนะคะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะคะ และอีกราศีหนึ่งก็คือราศีมีนนะคะ ที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากสังคมหนึ่งหรือสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งราศีก็คือราศีกรกฎนะคะ ที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ มีการตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่นะคะ การหารายได้พิเศษเพิ่มเติม หรือตั้งใจทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ และมีอีก